ศาลเจ้าพระหยกขาวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสมุทรสาคร ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาและความอลังการ
นับครั้งที่สามต่อทวยเทพทั้งปวง คำนับทิพย์หนึ่งครั้ง หันขวา คำนับทิพย์หนึ่งครั้ง หันขวา คำนับทิพย์หนึ่งครั้ง หันขวา คำนับทิพย์หนึ่งครั้ง หันกลับมา สีน้ำนะครับวาดลวดลายส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายของความเป็นมงคลเช่นโป๊ยเซียนลายเมฆลายค้างคาวลายของประวัติของวรรณกรรมจีนต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคล ลายนก ลายเมฆก็จะมีความหมายหมายถึง วิชาการ